สวัสดีครับอ่ะวรรคต่อไปคือมะนะคะมามิมุเมโมตัว M นะครับมามิมุเมโมอาจจะเขียนยากนิดนึงนะคะมันมีตัวอักษรhiraganaที่แปลกๆเนี่ยเยอะมาก ให้อันแรกคือมะนะครับมะมัมบะมีนะครับมะมาม่าก็ได้นะคะมะมัมบะมีมะมาม่าอิจิ นี่แล้วก็สร้างですねแค่นี้นะครับก็เหมือนโฮนะคะจำได้ไหมโฮโหน อันนี้นะคะก็คล้ายกับอันนี้แต่ว่าข้างบนนะคะต้องออกด้วยก็เลยมันทำให้นักเรียนนะคะสับสนนะเวลาเขียนโฮนะคะออกเวลาเขียนมานะไม่ออกอะไรอย่างนี้เออระวังกับโฮนะครับให้ข้อควรระวังนะครับก็ดูตัวอย่างก็เหมือนข้างบนนะคะเส้นที่หนึ่งนะยาวกว่าเส้นที่สองแต่สำหรับเราคนญี่ปุ่นนะคะมันเท่ากันก็ได้นะครับแต่ที่ต่างกันกับพวกขี้ขิมนะครับอันนี้คล้ายกับขี้ขิมแต่ว่าขี้ขิมนะคะปกติเอียงขึ้นแต่ว่ามะนะคะไม่ต้องเอียงขึ้นก็ได้และตัวอย่างนะคะมันเขียนอย่างนี้เนาะเหมือนอย่างนี้แต่ว่าไม่ต้องเขียนขนาดนี้ก็ได้นะครับถ้าใช้ผู้การเขียนอะไรนี่ก็อาจจะเขียนแบบนี้สวยกว่าแต่ว่าเราก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะคะก็ขีดเส้นสองเส้นนะคะไปขวาเลยไม่ต้องเอียงขึ้นนะคะอันนี้ไม่ต้องเอียงขึ้นคือเขียนข้างขวาเลยนะครับและข้างบนนะคะยาวกว่านิดนึงก็พอไม่ต้องยาวมากก็ได้หรือเท่ากันก็ได้เลยนะครับบอกเลย ให้แล้วก็เส้นที่สามก็อยู่บนเส้นกลางแนวตั้งนะคะลงไปข้างล่างแล้วก็จำได้ไหมไข่ไก่ข้างล่างเท่ากันอย่างนี้อย่าเขียนอย่างนี้นะคะมันไม่สวยนะคะ อย่างนี้ก็ไม่สวยนะครับ อย่างนี้ก็วางวงกลมเกินไปก็ลงไปข้างล่างแล้วก็ทำไข่ไก่แล้วก็ขีดอย่างนี้ข้างล่างเท่ากันนะคะอ่านี่คือมะนะคะอย่าสับสนกับโฮโหน ต่อไปนะคะเป็นมินะคะมิมิตุนาอันนี้ตัวอักษรที่แปลกๆปกติhiraganaนะคะมีตัวอักษรที่คล้ายกันเหมือนขี้ขิมกับซะกระโดดลงซะหรืออีอิมกับโคลำตัวโคอะไรนี้แต่ว่ามินะคะไม่มีตัวอักษรที่คล้ายกันก็เลยไม่สับสนแต่ว่าอาจจะเขียนยากนิดนึง อิจิแล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วก็ อย่างนี้และ อย่างนี้นะคะอืมให้สุดท้ายคือฮาไรมัสเนี่ยไม่ใช่โทเมมัส คือมาจากต้นแรกนะคะตรงนี้อยู่บนเส้นกลางแนวตั้งแล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ และโค้ง และเอียงลงอันนี้ค่ะเอียงลงนิดนึงแล้วก็เส้นที่สามพลอยนะครับ และปกตินะคะตรงนี้อาจจะเท่าเท่ากันตรงนี้อกนิดนึงก็ได้แต่ว่าพอเห็นได้มือของนักเรียนนะครับนักเรียนชอบเขียนอย่างนี้มันอันนี้มันตามลงเกินไปทำให้ข้างล่างนะคะมันไม่เท่ากันนะครับก็พยายามเขียนอันนี้นะคะเอียงลงอันนี้ตรงนี้นะต้องเอียงลงดังนั้นเส้นที่สามก็เอาประมาณนี้มันทำให้ข้างล่างเท่าๆกันอยู่บนเส้นกลางแนวตั้งขีดอย่างนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างวงกลมลง เอียงลงไปเรื่อยๆและ พอยและข้างล่างนะคะให้เท่าๆกันนะครับอยู่บนเส้นกลางแนวตั้งแล้วก็อันนี้นะเอียงลงแล้วก็ข้างล่างเท่าๆกันนะคะเป็นข้อควรระวังค่ะ ไม่ใช่ว่าอย่างนี้นะคะมีคนที่เขียนอย่างนี้แต่ว่าอยู่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ลงไปซ้ายล่างแล้วก็เอียงลงและอย่างนี้นะคะ ไอ้ต่อไปคือมุนะคะมุหมูนะคะมุหมูอ่ะมุหมูนะคะคล้ายกับโอเกือบเอียบนะคะเทคนิคที่จะเขียนก็คล้ายกับโอเกือบเอียบหมายความว่าเส้นที่หนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงกลางนะคะไม่ใช่เขียนตรงนี้นะครับก็เขียนข้างซ้ายก็เหมือนโอเกือบเอียบเนาะและลงไปข้างล่างและก็วงกลมและ ครึ่งและ ขีดตรงนี้เส้นที่สาม นะครับคือว่ามาพยายามเขียนมันตรงนี้นะคะมันสี่เหลี่ยมดีๆนะครับและตรงนี้ก็วงกลมเนาะแล้วก็เอาขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าวงกลมแล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่สวยนะคะคือเอาขึ้นด้วยมันทำให้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับก็เส้นที่สามนะคะสุดท้ายก็อยู่ข้างขวาของเส้นที่หนึ่งด้วยอยู่ข้างบนของเส้นนี้ด้วยนะครับถ้าเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะคะอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราก็ต้องจุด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 อ่ะเส้นที่สามคือตรงนี้แน่นอนนะคะขีดตรงนี้ครับ มีนักเรียนที่เขียนว่าอย่างนี้แต่อันนี้นะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับคือลงไปข้างล่างวงกลมก็กลับมาที่เดิมแล้วก็โค้งโค้งอย่างนี้อืมมันทำให้สี่เหลี่ยมทำให้สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ อ่ะอันนี้คือ image นะครับไม่ใช่ว่าวงกลมแล้วก็ไปขวาเลยนะคะลงไปข้างล่างก่อนแล้วก็โค้งอย่างนี้ ก็จะสวยนะคะมูมูให้ต่อไปคือ เมเมนนะคะเมเมนเมเมนนะคะไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าในสองคลิปที่แล้วกันนะเราเรียนนุหนูแล้วก็วิธีเขียนนะคะเทคนิคก็เหมือนกับอันนั้นให้เส้นที่หนึ่งอิจิแล้วก็เส้นที่สองนะคะสูงกว่าเส้นที่หนึ่งจำได้ไหมแล้วก็ลงไปข้างล่างและ อย่างนี้คือว่าพยายามแถวแถวนี้นะครับสูงที่สุดนะครับไม่ใช่ว่า อย่างนี้นะคะ ถ้าตรงนี้สูงที่สุดนะตรงนี้กว้างใช่ไหมแต่เมเม่นนูหนูแล้วก็อะถูกงูรัดนะครับให้ตรงนี้ช่องนี้นะคะใหญ่ที่สุดตรงนี้กลางแล้วก็ตรงนี้เล็กนะคะถือว่าสวยที่สุดนะครับดังนั้นเพื่อที่จะทำให้เป็นแบบนี้นะครับตอนที่โคนนะตรงนี้มันสูงที่สุดอันนี้ยังขึ้นไปเรื่อยๆขึ้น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 แล้วก็ตรงนี้สูงที่สุดแล้วก็ลงไปข้างล่างนะคะแล้วก็ฮาไลมัสเลยนะครับถ้าเป็นหนูหนูก็สุดท้ายก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่เมเม่นนะคะฮาไลมัสเลยครับ ให้ต่อไปต่อไปนะคะเป็นโมมดนะคะโมมดโมมดมดเป็นอย่างนี้เราไทยมันแปลกๆเนาะข้อควรระหว่างโมมดนะครับเส้นที่หนึ่งเป็นเส้นนี้ปกตินะครับถ้ามีสองเส้นแบบนี้นะเช่นมาเมื่อกี้เนาะยังเขียนอย่างนี้ใช่ไหมก็เขียนอันนี้อิจินี้แล้วก็คิขิมก็อิจินี้ซางยงใช่ไหมก็ปกติสองเส้นนะถ้ามีสองเส้นก็เขียนสองเส้นก่อนดังนั้นจริงๆนะครับพูดจริงๆเลยผมก็โมโมนะปกติโมนะผมเขียนอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าในหนังสืออันนั้นนะหนังสือที่ผมแนะนำ เจ เอฟ นะคะผมเพิ่งรู้เลยว่าลำดับเส้นนะคะเขียนอันนี้ก่อนแล้วก็ขีดสองเส้นนี้ทุกคนต้องระวังนะคะผมก็ผิดมาตั้งนานแล้วไอ้ดังนั้นเส้นที่หนึ่งนะครับอิจิฮาไรมัสนะครับมันไม่เหมือนกับชิชิมนะครับชิชิมนะตรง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 แล้วก็ขึ้นใช่ไหมแต่เวลาเขียนโมนะครับต้องเริ่มตั้งแต่มันตรงกลางตรงกลางแล้วก็ลงไปข้างล่างมันโค้งนะคะมันเป็นอย่างนี้ครึ่งไม่เหมือนชิชินะคะลงไปข้างล่างตรงตรงโมนะคะเป็นไปทางนี้แล้วก็เส้นที่สองคืออันนี้เส้นที่สามคืออย่างนี้นะคะอันนี้คือโมข้อควรระวังก็เหมือนคิขิมนะคะก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้พอๆกันก็ดีนักเรียนนะครับชอบขีดเส้นแนวนอนอย่างนี้เนาะมันแบบ ชิดกันอะนักเรียนชอบเขียนอย่างนี้ไม่รู้ทำไมอืมแต่ว่าต้องห่างกันดีๆนะคะ อืมมันตัวอย่างอันนี้นะช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นะให้พอๆกันอย่าชิดกันนะคะเส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้นะและเส้นที่สองและเส้นที่สามแต่ว่านอกจากนี้เช่นมะมัมบามีเมื่อกี้นะคะ ก็เส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้และเส้นที่สองคือเส้นนี้เส้นที่สามคือเส้นนี้นะคะมันน่าสับสนมากนะคะต้องระวังด้วยมัน ไม่เหมือนกันนะครับต้องระวังค่ะ และไม่เหมือนกับชิชิมก็เลยต้องระวังด้วยนะคะ ให้อันนี้คือโมมดนะคะวักมะเสร็จแล้วค่ะเหลือ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหลือสิบตัวแล้วนะครับอ่ะซื่อๆอีกนิดนึง สวัสดีครับ